สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโปงลางมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้สิมาสอนพี่น้องดีดพิณเพลง สาวอีสานรอรักนะครับเก่าๆของคุณอรอุมาสิงห์สิริพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel นะครับมื้อนี้กับพ่อพี่น้องนะครับหยิบเอาผลงานเพลงเก่าๆครับที่ว่าโด่งดังจากอดีตฮอดสู่มื้อนี้ก็ยังม่วนคือเก่านั่นก็คือเพลงสาวอีสานรอรักนะครับเก่าๆของคุณอรอุมาสิงห์สิรินะครับ มี FC ขอมาหลายนะครับทั้งคอมเมนต์ทั้งโทรมาบอกว่า อาจารย์สอนเพลงสาวอีสานรอรักแน่สั่นนะครับก็เลยจัดให้เลยนะครับหลายๆคนหลายๆท่านที่โทรมาหรือว่าทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมเหมือนทยอยเฮ็ดให้ก็แล้วกันนะครับบ่ได้ลืมค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะเรียนกันอย่าลืมกดไลค์นะครับกดถูกใจกดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงแก่นในการให้คลิปต่อๆไปนะครับตั้งสายเป็น A minor สาย1เป็นเสียงมี สาย2เป็นเสียงลา สาย3เป็นเสียงมี นะครับ ตั้งสายได้แล้วนะครับเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับผมเพลงนี้นะครับมันมีอยู่4ท่อนนะครับเริ่มจากท่อนที่1นะครับน้องเป็นสาวขอนแก่นนะครับขึ้นต้นด้วยเสียงลา ลาซอนมีเรโด ลานี่ลาสาย1ซอน มีเรโด เรโดนี่สาย2เรโดลาซอนโด เรตัวนี้นะครับ โด ลาซอน ซอนสาย3โด มีโดเรมีซอน มีสาย1โดเรสาย2มีซอน เอาใหม่นะครับวรรคที่1ลาซอนมีเรโด เรโดลาซอนโด มีโดเรมีซอน วรรคที่2นะครับมันคล้ายๆกันนะครับ ลาซอนมีเรโด ตัวเดิมนะครับ เรเรโดลาซอนโด นะครับเรตัวนี้นะครับเรโดลาซอนโด มีเรซอนมีเร นะครับมีสายหนึ่ง เรซอนมี เร วรรคต่อไปนะครับมีมีมีลาซอนมีเร ตัวนี้เล่นสองรอบนะครับ มีมีมีสายหนึ่งลาซอนมีเรจบด้วยเรสายสอง ต่อไปนะครับมีซอนเรโดลา มีสายหนึ่งซอนเร โดลา มีโดเรมีซอน มีสายหนึ่งโดเรมีซอน อันนี้คือท่อนร้องที่หนึ่งนะครับต่อไป ท่อนห้องที่สอง คล้ายๆกันครับพี่น้องครับเล่นเหมือนกันเลยนะครับเปลี่ยนแค่ตอนท้ายนิดเดียวนะครับท่อนสองห้องว่าสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนานะครับค่ำแรงมาเงาหงอย ลาซอนมีเรโดเรโดลาซอนโดมีโดเรมีซอน ตัวเนี้ยลอกท่อนหนึ่งมาเลยนะครับ ลาซอนมีเรโดเรโดลาซอนโดมีเรซอนมีเร มีมีมีลาซอนมีเร มีมีมีลาซอนมีเรสองรอบนะครับ ต่อไปนะครับท่อนที่มันแตกต่างกันคือตรงนี้นะครับมีซอนเรโดลา โดลาซอนลาโด นะครับมีสายหนึ่งซอนเร โด ลา โดลาซอนลาโด นะครับ ต่อไปท่อนฮุกนะครับท่อนฮุกห้องว่าใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่นะครับซอนลาโดลาเลโดลา ซอน สายสามสายบน ลาโด ลาเร โดลา ต่อไปนะครับซอนลาโดลาเลโดโด นะครับซอน ลาโดสายสองลาเลโดโด นะครับ วรรคต่อไปซอนลาโดลาเลโดลาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปมีโดเลโดเลมีซอน มีสายหนึ่งโดเรโดเรมีซอน จบไปแล้วนะครับท่อนฮุกต่อไปท่อนที่สี่นะครับสาวอีสานมองมือนะครับ ตัวเนี้ยเล่นเหมือนกับท่อนที่สองเลยนะครับลาซอนมีเรโดเรโดลาซอนโดมีโดเรมีซอน ลาซอนมีเรโดเรโดลา ซอนโด มีเรซอนมีเร มีมีมีลาซอนมีเร มีมีมีลาซอนมีเรมีซอนเลโดลาโดลาซอนลาโด แบบนี้นะครับ จบแล้วครับพี่น้องครับ เพลงนี้ง่ายๆบ่ยากนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนฮ้องได้นะครับ เมื่อร้องเพลงได้นะครับ การฝึกดีดพิณเพลงนี้ก็จะง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องสงสัยหม่องใดนะครับ ติดขัดหม่องใดก็สามารถโทรมาสอบถามได้ หรือว่าแอดไลน์ผมที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ และได้แล้วก็สอบถามเข้ามาได้ว่าอาจารย์ครับมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบซั่นแบบซี้ ก็ ผมก็ยินดีตอบและก็สิเบิ่งให้นำครับว่าควรพัฒนาด้านไหน แก้ไขหม่องใด ฝึกแนวทางแบบใดนะครับผม ก่อนจากกันพี่น้องบ่ทันได้มีพิณนะครับ อยากได้พิณแบบนี้ อันนี้เป็นพิณโปร่งไฟฟ้านะครับ ไม่บอกมีเด้อครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ แบบสีราคา 4,200 บาทนะครับ หัวนาคถอดออกได้นะครับ แกะมือมี เหล็ก ขันคอนะครับ ทัดหลอด ปรับกันคองอคอโกงนะครับถ้าเกิดมันโกงกับปรับ งอกับปรับหม่องนี้นะพี่น้องครับบ่ต้องเอามาหาสร้างนะครับ มีเรียบร้อยนะครับ มาตรฐานแบบสีเลยนะครับ ราคา 4,200 บาท พร้อมอุปกรณ์ของแถมเช่นเคยนะครับ ก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน จกทงได้พ้อแต่เงิน โชคดี สวัสดีครับ